กราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ ค่ะมื้อนี้กะมาพ้อกับเจ้คำสามตัวเต็งคือเก่าเนาะค่ะ ค่ะมื้อนี้เจ้คำสามตัวเต็งสิพาท่านผู้ชมไปติดตามเรื่องเล่าวความฝันกับป้าจันเนาะค่ะ ป้าจันนี่เพิ่นฝันเนาะค่ะ เพิ่นฝันว่าเพิ่นฝันเห็นญาติเพิ่นที่เสียชีวิตไปแล้วเนาะค่ะท่านผู้ชม ฝันว่าเพิ่นได้มาต้มไก่อยู่หน้าเมรุเนาะค่ะ ญาติที่เสียชีวิตไปแล้วมาต้มไก่อยู่หน้าเมรุ บ้านของญาติที่เสียไปแล้วกะอยู่นำกันกับเมรุค่ะ อยู่ข้างเมรุเพิ่นว่าเนาะค่ะท่านผู้ชม ความฝันของป้าจันสิเพิ่มเติมแบบใดเนาะค่ะ เฮาก็ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของป้าจันเนาะค่ะ ไปค่ะ ไปพร้อมกันค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะป้าจัน สวัสดีค่ะ
ค่ะ กราบสวัสดีค่ะ จ้า ป้าจันค่ะ
จ้า
ค่ะ กะได้ยินว่าป้าจันนี่ฝัน ทางทีมงานกะเลยลงมาติดตามเรื่องราวความฝัน ติดตามแนวทางเนาะค่ะ
จ้า
ว่าป้าจันนี่สิฝันจังใด เป็นไปเป็นมาแนวใดกะให้ป้าจันนี่เล่าความฝันให้ท่านผู้ชมทางบ้านรับฟังหน่อยค่ะ
เมื่อคืนนี่ป้าฝันเห็น อันป้ามางานศพไอ้ญาติ
ค่ะ
อยู่น้ำยืน ก็ฝันเห็นเพิ่น อันนี้ไอ้ส่งสการเผาเพิ่นแล้ว มานอนกลางคืนก็ได้ฝัน
ค่ะ
ฝันเห็นเพิ่นว่า อันคือจังเป็นบ้านเพิ่นนี่ล่ะ เพิ่นต้มไก่ใบหม้อบักใหญ่ ไอ้ป้านี่สิไปตักกิน เพิ่นบอกว่าตักเอาโลด ตักเอาโลด ตักเอาหลายๆ
ค่ะ
แต่ว่าบ่ต้องถ่ายรูป รูปเพิ่นติดอยู่ข้างเมรุนั่นนะ
โอ้ ค่ะ
เพิ่นว่าบ่ต้องถ่ายรูป ตักแต่ต้มไก่นั่นไปกินได้หลาย เพิ่นว่า
ค่ะ เพิ่น จ้ะ เพิ่นหวงเนาะ
จ้า
คิดว่าเพิ่นหวงรูปถ่ายของเพิ่น
นี่ก็พยายามอยากเว้านำเพิ่น แบบอยากตีสนิทเพิ่น แต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้ตีสนิทกับเฮา เพิ่นเพียงแต่บอกว่า ตักไปกินโลด ต้มไก่นั่นหม้อบักใหญ่นั่น ตักเอาไปกินได้หลาย เพิ่นว่า แต่ว่าอย่าถ่ายรูป ติดอยู่ข้างเมรุ อย่าถ่าย
เป็นรูปที่เพิ่นบ่ให้ถ่ายนั่นเป็นป้ายไวนิลแม่นบ่คะ
แม่นจ้า
ที่เขาสิโชว์ไว้หน้าเมรุเนาะค่ะ ตอนก่อนสิเผาเป็นประวัติของเพิ่นแม่นบ่คะ
จ้า แม่น เป็นไอ้ปีเกิดวันเกิดเพิ่นนั่นล่ะ
เพิ่นย่างมาคนเดียวเพิ่นบ่
แม่น
เพิ่นใส่เสื้อบ่
ใส่เสื้อตัวเพิ่นตาย ตัวเพิ่นอยู่ในโลงศพนั่นล่ะ
โอ้ ใส่ชุดที่เพิ่นนอนตายอยู่ในโลงศพ
จ้า
ค่ะ กะจังไดอีกค่ะ
กะซ้ำนี่ล่ะ ซ้ำนี่กะตื่น
เพิ่นมานี่ เพิ่นมาแบบธรรมดาคนเฮาปกติ
แม่น มาแบบคนเฮา คือว่ามันคือเพิ่นตากับแบบเฮานี่ล่ะปกติ
ค่ะ เพิ่น
แต่เพิ่นก็มีหม้อต้มไก่หม้อบักใหญ่นั่นล่ะ
บัดนี้คุณป้านี่ตักต้มไก่นี่ตักหลายอยู่บ่คะ
เต็มถ้วย ตักเอาเต็มถ้วยแล้วก็เอามา ก็เอากลับออกมาก็มานั่งกิน
อ๋อ ก็ได้กิน
ก็ฝันว่าได้กินพร้อมเนาะค่ะ
จ้ะ
ปรากฏว่าอยู่ในเฮือนงานแม่นบ่ ฝันนั่น
ปรากฏว่า บ่ได้อยู่ในเฮียนงาน จักแม่นอยู่ไสก็คือจังอยู่หม่องเมรุนั่นล่ะ
อ๋อ
คือจังหันล่ะ คือจังมันหันเป็นเฮียนเพิ่น
อ๋อ
เพิ่นก็มาจากในครัว
แต่ว่าก็เลยต้มไก่
แม่น ต้มไก่นั่นเพิ่นวางไว้โต๊ะ วางไว้โต๊ะ ตั้งไว้โต๊ะตรงหน้าข้างๆ รูปเพิ่นนั่นล่ะ
ค่ะ
ก็ตักเอา เพิ่นว่าตักเอาโลด กินให้อิ่ม ก็ตักเอาไปได้หลาย แต่ว่าอย่าถ่ายรูปอย่างเดียว เพิ่นว่า อย่าถ่ายรูป
เพิ่นหวงเนาะ
เพิ่นบ่อยากให้ถ่าย
เพิ่นบ่อยากให้ถ่าย
แม่น
บัดนี้ป้าจันตักต้มไก่มานี่ ตักมากินกับไผคะ กินนำหมู่บ่
ก็มีหมู่อยู่ แต่ว่า มีหมู่หลายคนอยู่ แต่ว่าจักเขากินนำบ่กิน ป้ากะตักมาละป้าก็กิน บาดนี้ก็ตื่นนะ
จำได้แต่ว่าเจ้าของได้กินเนาะค่ะ
จ้า
แต่ว่าก็บ่ฮู้
แต่ว่าหมู่ก็หลายอยู่ดอก
ค่ะ คือในความฝันนั่นก็เป็นงานแม่นบ่คะ
ก็บ่แม่นเป็นงานใด เป็น คือเราอยู่คนเดียวนี่ล่ะ บ่เป็นงาน เป็นธรรมดา คือนี่ล่ะ
ค่ะ
คือบังเอิญมาพ้อกัน เอิ้นกันกินข้าวจังซี้แม่นบ่
แม่น
ค่ะ บาดนี้ก่อนหน้านั้น ก่อนที่เพิ่นสิเสียนี่ ป้าจันเคยฝันเห็นเพิ่นบ่คะ
เคยฝันประจำ
เพิ่นไปเล่นนำบ่คะ
แม่น เพิ่นไปหา เพิ่นแต่งตัวดี
ค่ะ
แต่งตัวดี ไปประจำ ฝันเห็นเรื่อย
ค่ะ แต่ว่า
ก็บ่นึกว่าเพิ่นสิเสียนะ
ค่ะ ก่อนหน้าเพิ่นสิเสียนี่ ล่าสุดนี่ฝันเห็นเพิ่น ฝันว่าจั่งใดคะป้าจัน
ฝันว่าเพิ่นขับรถจกไป ขับรถจกไป ไปจกอันแถวเฮียนป้านั่นล่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ชนไป ชนไป ก่อนล่าสุด ก่อนเพิ่นสิเสียเนาะ
ค่ะ
ฝันว่าเพิ่นไปบ้าน แล้วเพิ่นก็เอารถจกไป เพิ่นหันบ่ได้ขับ เพิ่นนั่งเบิ่งซื่อๆ แต่คนอื่นขับ มันสิชนเสาเฮียนป้าเลยน่ะ
ค่ะ
อ๋อ ค่ะ
ป้าก็ฮ้องนำว่า อุ้ย มันสิตะ อันเสาเฮียนจะหลุดออกจังซี้นะ
ค่ะ
ค่ะ
นี่ล่ะ
ก็จั่ง บาดนี้พอมาเสีย
พอมาเสีย
มาซอยงานเพิ่นเนาะค่ะ ส่งสการเพิ่นแล้วก็มาฝัน
จ้ะ จ้ะ
มาฝันว่าได้ไปตักต้มไก่ เพิ่นให้ตักเอาต้มไก่เนาะค่ะ มากิน
จ้ะ
บาดนี้เข้าเรื่องตัวเลขเนาะค่ะป้าจัน ถ้าให้ป้าจันตีตัวเลขนี่ ป้าจันสิตีเป็นตัวใดคะ
ป้าว่าสิเอาอายุลาวนะ 72
อายุเพิ่น 72 เนาะค่ะ
จ้ะ
บาดนี้ป้าจันพอสิจำ พ.ศ. เกิดเพิ่นได้อยู่บ่คะ
พ.ศ. เกิดตัวใด ตัวใดวะ แต่ว่า มีเลขอยู่ในป้าย จักแม่นตัวใดล่ะ มันมี 94 นำ
อ๋อ
94 กับ 72 เนาะ
ค่ะ
มี 94 กับ 72
ให้ป้าจันมักกับป้าจันก็มัก 94 กับ 72 นี่เนาะค่ะ
ป้ามัก 72 มาแต่ใด 94 บ่ค่อยมักดอก มัก 72
อ๋อ ค่ะ 72 ก็เป็นอายุเพิ่นค่ะ
แม่น
ก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะก็เป็นแนวทางความฝันของป้าจันค่ะท่านผู้ชม
จ้ะ
ป้าจันเพิ่นก็ได้มาส่งสการค่ะ ญาติเพิ่นเสียชีวิตค่ะท่านผู้ชม ก็ขอแสดงความเสียใจกับป้าจันหลายๆ เด้อค่ะ กับการจากไปของญาติค่ะ
จ้ะ
บาดนี้ความฝันของป้าจันมีหยังเพิ่มเติมอีกบ่คะ
บ่มีจ้ะ
ค่ะ ก็
ส่ำนี้ล่ะ
ขอสอบถามอายุของป้าจันหน่อยค่ะ อายุเท่าใด
อายุป้า ไอ้ ก็ถ้าตามบัตรประชาชนนี่ก็53แต่ว่าแจ้งเกิดช้า ถ้าปกตินี่ก็ 50 57
ค่ะ
พ.ศ. เกิดน่ะ พ.ศ. 10 จริงๆ นะ
ค่ะ แจ้งเกิดช้า
จ้า ตกหล่น แจ้งเกิดช้า ถ้าสิเอาตามบัตรประชาชนนี่ก็ 53 ปี
ค่ะ ค่ะ ก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณป้าจันหลายๆ ค่ะ ที่มาให้แนวทางความฝัน มาให้แนวทางตัวเลขกับท่านผู้ชมของเฮา ก็ขอให้ท่านผู้ชมกับป้าจันนี่มีโชคมีลาภร่วมกันค่ะ
จ้า ขอบคุณค่ะ หมานหมานหมานนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะป้าจัน ขอบคุณค่ะ สำหรับคลิปนี้เฮาก็มาสรุปตัวเลขของป้าจันเนาะค่ะ ป้าจันนี่เพิ่นก็เลยเดินทางลงมาเนาะค่ะ เดินทางลงมาบ้านญาติเนาะค่ะ ก็มีญาติผู้หนึ่งได้เสียชีวิตเนาะค่ะ เพิ่นก็เอาญาติเสียชีวิตไปทำพิธีเสร็จเรียบร้อยเนาะค่ะ เพิ่นก็ยามมื้อแลงมาเพิ่นก็ลงมานอนเนาะค่ะ นอนฝันเนาะค่ะ เพิ่นก็นอนฝันเห็นญาติที่เสียชีวิตไปแล้วเนาะค่ะ ฝันว่าญาตินี่เอาไก่มาต้มเต็มหม้อบักใหญ่เนาะค่ะ กะบ้านของคนเสียชีวิตนี่กดว่าเพิ่นว่าอยู่หน้าเมรุเพิ่นว่าเนาะค่ะ อยู่หน้าแถวๆ หน้าเมรุเพิ่นว่าเนาะค่ะ เพิ่นก็ต้มไก่ไว้เต็มหม้อ ป้าจันนี่ก็ไปขอเนาะค่ะ ไปขอก็เอาถ้วยไปตัก คนตายนี่ก็บอกว่าตักเอาหลายๆ ป้าจันก็ตักเอาหลายๆ เนาะค่ะ แต่ว่าคนตายบอกว่าตักเอาโลดต้มไก่ แต่ว่าห้ามถ่ายรูปหน้าเมรุเพิ่นว่าเนาะค่ะ เพิ่นบ่ให้ถ่ายรูปหน้าเมรุ เพราะว่ารูปเพิ่นก็ติดอยู่หน้าเมรุเนาะค่ะ ก็เป็น พ.ศ. เกิดของคนตายอยู่หั่นเนาะค่ะ เพิ่นก็หวง เพิ่นว่าเพิ่นบ่ให้ถ่ายรูปหน้าเมรุเนาะค่ะ ป้าจันนี่ก็เลยกินต้มไก่เนาะค่ะ ได้กินต้มไก่ แต่ว่าผู้ตายนี่ก็เว้าอยู่ แต่ว่าบ่ค่อยเว้า แต่ก็บ่มองหน้าเนาะค่ะท่านผู้ชม บ่แนมเบิ่งหน้าเนาะค่ะ กะตัวเลขของเพิ่นกะ 72 เนาะค่ะ 72 94 ค่ะ อายุของป้าจันผู้ฝันนี่ค่ะ กะ 53 ปี ตัวนี้เพิ่นแจ้งเกิดช้าเนาะค่ะ ตัวแจ้งเกิดช้านี่ 53 แต่ว่า 57 นี่กะเป็นเลขอายุของบัตรประชาชนเพิ่นกะ 57 ปีเนาะค่ะท่านผู้ชม 16 ตุลา 2566 ค่ะ กะให้ท่านผู้ชมโชคๆ หมานๆ ร่ำๆ รวยๆ ไปกับความฝันของป้าจันเนาะค่ะ กะขอฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้เจคำสามตัวเต็งนำแน่เด้อค่ะ สำหรับเจคำสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ